สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ วันพุธที่ 12 มิถุนายน ปี 2013 ในเมืองโรดไอแลนด์ สหรัฐอเมริกา Richard Arenas อายุ 46 ปี เขาแต่งงานกับเบทริสมาได้ 22 ปีแล้ว และมีลูกด้วยกัน 2 คน พื้นฐานครอบครัว เขามีพี่น้องอีก 3 คนครับ ทุกคนอาศัยอยู่ในละแวกเดียวกันทั้งหมด เพราะเวลาจะไปไหนมาไหน พวกเขาก็สามารถแวะไปหากันได้ตลอด มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันเสมอ ริชาร์ดเป็นทุกอย่างสำหรับลูกๆ ไม่ว่าจะออกไปไหน หรือลูกๆจะทำอะไร เขาจะคอยสอนอยู่เสมอ งานประจำของเขาคือซ่อมรถยนต์กับโฟล์คลิฟต์หรือรถยกนั่นเองครับ เขาเป็นคนที่มีความสามารถด้านนี้และเก่งมากๆ บางทีถ้าเพื่อนบ้านมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์หรือรถ เขาไม่เคยเรียกเงินเลย เขาทำด้วยความเต็มใจทั้งหมด เบทริสทำงานเป็นครูให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่ง และลูกชายของพวกเขาก็เรียนที่นั่นด้วยเช่นกัน ทำให้หลายๆอย่างมันลงตัวไปหมดสำหรับพวกเขา ช่วงเช้าของวันที่ 12 มิถุนายน อย่างที่ได้กล่าวไป พวกเขาได้แยกกันย้ายไปทำงาน ริชาร์ดมี plan จะไปทำงานสายสักหน่อยในวันนี้ เนื่องมาจากเขามีนัดกับหลานชาย เพื่อที่จะสอนวิธีการเช็ครถต่างๆ และโชว์ให้ดูว่าอะไรเป็นอะไร หมู่บ้านที่ริชาร์ดอาศัยอยู่ ทุกคนต่างรู้จักเขาทั้งนั้น เพราะเขาเป็นคนที่ใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ เวลาที่เขาเจอใคร เขามักจะเข้าไปทักทายก่อนตลอด ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แถมเขายังเป็นคนที่ชิวๆอีก ต่อมาพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ประมาณ 11 โมงตรง เบทริสได้เดินกลับมาบ้านในเวลาพักกลางวันของเธอเพียงลำพัง หลังจากที่ได้เดินเข้าไปในซอยบ้านตัวเอง เธอเห็นกับเทปสีเหลืองพันรอบ ห้ามคนเข้า และมีรถตำรวจจอดอยู่ 3-4 คัน แถมมีคนมายืนมุงอะไรบางอย่าง สองคนที่เธอเห็นก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่ซอยด้านในไปอีก ตอนแรกเธอไม่ได้คิดอะไร เพราะอาจจะเป็นเพื่อนบ้านคนอื่น แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้บ้านมากเท่าไหร่ ใจของเธอก็เริ่มสั่นมากขึ้นเท่านั้น เธอไม่อยากให้อะไรที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นที่บ้านของเธอเลย แต่พอถึงหน้าบ้านแล้ว เธอได้พยายามวิ่งเข้าไป แต่ตำรวจห้ามไว้ได้ทันครับ พวกเขาได้พยายามให้เธอใจเย็นๆ สงบสติอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน เธอได้แต่โวยวาย เพราะเธอเห็นร่างของสามีนอนคว่ำหน้าไปกับพื้น เธอร้องไห้หนักมากครับ ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แถมเป็นตอนกลางวันแสกๆแบบนี้อีก ใครจะมายิงแบบนี้ได้ลงคอ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วครับ ในพื้นที่ที่เกิดเหตุไม่ใช่มีเพียงแต่ภรรยาของริชาร์ดอย่างเดียวนะครับ แต่มันจะมีหลานชายของเขาอีกคนหนึ่งยืนอยู่ในพื้นที่ด้วย จำได้ใช่ไหมครับ ที่ผมได้เอ่ยถึงเรื่องที่พวกเขามีนัดที่จะมาเรียนเกี่ยวกับการเช็ครถต่างๆ ตำรวจได้เดินไปคุยกับหลานของริชาร์ดที่มีชื่อว่าเฮกเตอร์ครับ ตำรวจได้ให้เขาเล่าเหตุการณ์ในมุมของเขาให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮกเตอร์บอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลย ตอนแรกเขากับริชาร์ดกำลังพูดคุยกันสนุก ริชาร์ดก็สอนไปเรื่อยๆ แต่เฮกเตอร์เองอยากที่จะดูดบุหรี่ด้วยความที่ไม่มีไฟแช็ก ทีนี้เขาได้ถามริชาร์ดไปว่าไฟแช็กอยู่ที่ไหน จากนั้นเขาได้เดินเข้าไปเอาไฟแช็กที่อยู่ในบ้าน แต่ไม่นานเลย เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ2นัดได้ เขาจึงรีบวิ่งออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอเขาออกมากลับเห็นว่าริชาร์ดล้มลงไปกับพื้นแล้ว และหมดสติไป เขาจึงได้ติดต่อหาตำรวจให้มาที่เกิดเหตุโดยด่วน ตำรวจเปิดเผยว่าตอนนั้นมันแปลกๆ และมันบังเอิญเกินไปหรือเปล่า ที่เฮกเตอร์เล่าออกมาแบบนั้น จากนั้นตำรวจถามเขาต่อว่า พอจะรู้ไหมว่าริชาร์ดมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า เฮกเตอร์ตอนนั้นเขาดูเสียใจจริงๆ และบอกว่าไม่รู้อย่างเดียวตำรวจรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ มันอาจจะเป็นการวางแผนก่อนหน้านี้หรือไม่ อย่างไรก็ตามพอข่าวนี้ได้กระจายออกไป คนในครอบครัวญาติๆคนอื่นของเขาได้พากันมาที่เกิดเหตุภายหลัง แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เสียงดังกว่าเพื่อน ตำรวจไม่แน่ใจว่าชายคนนี้คือใคร และมาทราบภายหลังว่าเขาคือหลานของริชาร์ดอีกคนหนึ่ง คือหลานคนนี้ได้ขับรถมาที่เกิดเหตุ แล้วเสียงดังโวยวาย โมโหว่าใครกันที่มาทำกับลุงของเขาแบบนี้ เขาพยายามที่จะเข้ามาด้านในด้วยนะครับ แถมมีการผลักเจ้าหน้าที่จนล้มลงไปกับพื้นตำรวจคิดว่าการกระทำแบบนี้ไม่ปกติ เขาเล่นละครอะไรอยู่หรือเปล่า จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวเขาไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ เธอใจสลายไปเลยครับ เธอร้องไห้ไม่หยุด ญาติคนอื่นๆได้พยายามช่วยกันปลอบใจ เธอได้แต่พูดว่าทำไมต้องเป็นสามีของเธอด้วย เขาไปทำอะไรให้คนร้าย ความฝันของพวกเขาที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปนานๆ มันจบแล้ว ตำรวจที่อยู่ด้วยตอนนั้นพูดให้กำลังใจ และพวกเขาจะจับคนที่ทำแบบนี้ไปดำเนินการต่อให้ได้ตำรวจได้แต่คิดว่าแรงจูงใจของเรื่องทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่วกกลับมาที่ห้องสอบสวน หลานคนที่ทำตัวเสียงดังกว่าคนอื่น ได้เปิดเผยว่าช่วงเช้าของวันที่เกิดเหตุ เขาอยู่ที่จิมออกกำลังกายปกติในช่วงเช้า เขาเสริมอีกว่าเขามีพยานหลายคนที่เห็นเขาไปจิมด้วย เขาบอกว่าเขาโมโหจริงๆ เพราะเขากับริชาร์ดสนิทสนมกันมากๆ เขาตั้งรับกับเรื่องนี้ไม่ไหว แถมเขาไม่ทราบด้วยว่าทำไมลุงของเขาถึงถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ตำรวจที่ยังไม่มีหลักฐานจากพยานณตอนนั้น พวกเขาได้ปล่อยให้เขาออกไปก่อน แต่ตำรวจยังคงเชื่อว่าเขาคือคนที่ก่อเหตุ ต่อมาตำรวจได้กระจายกำลังออกไปตามบ้านต่างๆ ในซอยเดียวกัน ว่ามีใครเห็นอะไรผิดปกติหรือไม่ในช่วงเวลาเกือบๆเที่ยง แต่หลายคนบอกว่าในช่วงเวลานั้นไม่ค่อยมีใครอยู่ในพื้นที่หรอก ทุกคนต่างออกไปทำงานกันหมด ด้วยเหตุผลนี้ตำรวจได้เปลี่ยนเป้าหมาย เป็นการไปตามหาดูกล้องวงจรปิดตามบ้านแทนครับ และมันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ตัวหนึ่งตรงข้ามกับบ้านของริชาร์ดพอดี แต่พวกเขาไม่แน่ใจว่ากล้องวงจรปิดนี้ยังทำงานได้อยู่หรือไม่ โชคไม่ดีครับ ตอนนั้นเจ้าของบ้านไม่อยู่ แต่ไม่นานเจ้าหน้าที่ได้ไปเห็นกับบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่3ตัวเลยทีเดียว ขออธิบายที่อยู่ของบ้านหลังนี้นิดหน่อยนะครับ คือบ้านหลังนี้อยู่ปากซอยเลย ถ้าเดินเข้าไปในซอยแล้ว มันจะเห็นทางสุดซอยไปอีกฝั่ง ถ้าสมมติเราหันไปทางหน้าบ้าน มันจะเป็นซอยเดียวกันกับบ้านริชาร์ด แต่ถ้าหันไปทางฝั่งซ้ายมือ มันจะเป็นถนนอีกแห่งหนึ่ง และถ้าเลี้ยวขวาจากภาพลงมา มันคือซอยบ้านของริชาร์ดนั่นเองครับ ตำรวจได้ไปเคาะประตูเจ้าของบ้าน เพื่อสอบถามว่ากล้องวงจรปิดนี้ มันยังใช้ได้อยู่อีกหรือไม่ พอตำรวจทราบว่ากล้องวงจรปิดนี้ยังใช้ได้อยู่ พวกเขาได้ให้เจ้าของบ้านย้อนเวลากลับไป ในช่วงเวลา 10-15 นาทีก่อนเกิดเหตุว่ามีใครเดินมาหรือมีคนทำตัวน่าสงสัยไหมสิ่งที่พวกเขาเห็นจะเป็นแบบนี้ครับตอนแรกตำรวจไม่เห็นใครเดินมาเลยหมายถึงผู้คนนะครับเพราะมันเงียบมากๆในชุมชนแห่งนี้ต่อมาเวลา 9 โมงเช้ากับอีก 56 นาทีมีคนเดินมาแบบนี้ครับกล้องจะเป็นอินฟราเรดทำให้สีเสื้อที่แท้จริงไม่ใช่แบบที่เห็นแต่จะเป็นสีเทาแทนทางที่ชายคนนี้เดินตรงไปจะเป็นทางตรงไปเรื่อยๆนะครับเขาเดินแบบธรรมดาปกติไม่ได้ดูมีพิรุธอะไรเลยจากนั้นทางที่เห็นนี้ถ้าเดินตรงไปจะไม่มีอะไรแต่ถ้าเขาเลี้ยวมาเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าเขากำลังจะเดินตรงไปที่ซอยบ้านของริชาร์ดจริงๆตามเวลาก่อนที่ริชาร์ดจะถูกยิงจากนั้นตำรวจได้เปลี่ยนมุมกล้องไปดูตรงหน้าบ้านแทนทำให้เห็นเขาเดินไปแบบนี้แล้วเอาเสื้อ hoodie ของตัวเองคลุมไปที่หัวเหมือนจะพยายามปกปิดตัวตนของตัวเองแล้วก็เดินหายจากกล้องวงจรปิดไปจากนั้นไม่นานเราจะเห็นชายคนเดิมวิ่งกลับมาแบบนี้ครับในขณะเดียวกันตำรวจที่เห็นแบบนี้แล้วได้ประสานงานไปยังหน่วยอื่นๆให้จับตาดูผู้ต้องสงสัยคนนี้เขาเป็นผู้ชายผิวสีสูงปกติผอมๆใส่เสื้อตัวใหญ่ๆต่อมาตำรวจได้เคาะประตูตามบ้านฝั่งถนนหลักดูครับเผื่อว่าจะมีใครเห็นอะไรบ้างแต่ไม่มีใครเห็นอะไรเลยจากนั้นตำรวจได้ย้อนกลับไปสืบหาข้อมูลจากหลานอีกคนหนึ่งที่โมโหเสียงดังผิดปกติว่าสิ่งที่เขาพูดมาตอนแรกมันจะตรงกันหรือไม่ตำรวจได้มุ่งหน้าไปยังจิมดังกล่าวเพื่อดูว่าเขาอยู่ที่จิมจริงไหมกับเวลาที่ริชาร์ดถูกยิงตำรวจดูไปเรื่อยๆครับแต่ยังไม่เห็นหลานคนนี้เลยจากนั้นไม่นานเขาได้ปรากฏตัวขึ้นจริงๆตำรวจดูกล้องวงจรปิดไปอีกว่าเขาจะออกจากจิมตอนไหนครึ่งชั่วโมงผ่านไปตำรวจเห็นเขาหยิบมือถือขึ้นมาเหมือนจะคุยกับญาติคนอื่นๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับริชาร์ดและก็รีบวิ่งออกจากจิมไปนั่นหมายความว่าหลานคนนี้ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยต่อไปแล้วครับพอเวลาผ่านไปตำรวจได้ย้อนกลับไปที่บ้านหลังดังกล่าวบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับเหยื่อเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดวันนี้ตำรวจโชคดีครับที่เจ้าของบ้านอยู่ในบ้านพอดีจึงได้ขอดูกล้องวงจรปิดกล้องตัวหนึ่งมันอยู่ข้างๆบ้านและหันไปตรงหน้าบ้านพอดีเราจะเห็นว่ามีคนเดินมาแบบนี้ลักษณะท่าทางของชายคนนี้เหมือนกับคนที่เห็นตอนแรกเลยครับระหว่างที่ชายคนนี้เดินผ่านไปถ้ามองดูที่รถดีๆเราจะเห็นมีผู้ชายสองคนยืนคุยกันอยู่ไม่ได้สนใจว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาแต่สำหรับชายคนที่เดินผ่านให้สังเกตดูที่คอของเขาดีๆนะครับเขาได้เหลือบมองไปทางที่ริชาร์ดกับหลานยืนอยู่ด้วยกันจากนั้นไม่นานชายคนนี้ได้เดินย้อนกลับไปอีกฝั่งแล้วเดินกลับมาใหม่ทีนี้เขาได้เดินทางฝั่งบ้านของริชาร์ดแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปด้านหลังของเขาจากนั้นก็ก่อเหตุไปเราจะเห็นว่าเขารีบวิ่งออกมาจากที่เกิดเหตุแม้ว่าตำรวจจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พวกเขาไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครกันแน่ที่ทำด้วยคุณภาพและมุมของกล้องมันมองยากจริงๆแถมมันยังไกลอีกด้วยในเวลาต่อมาตำรวจได้ไปสำรวจบริเวณรอบบ้านและบริเวณใกล้เคียงบ้านของริชาร์ดครับเผื่อว่าจะเจอหลักฐานอะไรสักอย่างจนไปเจอกับปืนกระบอกหนึ่งถูกคลุมด้วยเสื้อ hoodie สีเทาเหมือนกับผู้ต้องสงสัยในวันที่เกิดเหตุเลยแต่คำถามคือทำไมคนร้ายถึงมาทิ้งไว้ใกล้ๆบ้านของริชาร์ดตำรวจรู้แล้วว่านี่คือปืนของคนร้ายจริงๆ DNA มันต้องช่วยพวกเขาได้แน่ๆแต่ระหว่างนี้ตำรวจช่วยกันคิดว่าชายคนนี้จะไปทางไหนกันแน่เพราะมันเป็นไปได้หมดและถ้าเขารู้จักเส้นทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีนั่นหมายความว่าเขาน่าจะอยู่ระแวกนี้ด้วยเช่นกันตอนแรกตำรวจเหมือนจะหมดหวังไปเลยครับแต่เพื่อความยุติธรรมพวกเขาจะต้องหาฆาตกรมาลงโทษเพื่อครอบครัวให้ได้ตำรวจค่อยๆเดินไปตามซอกซอยต่างๆเพื่อมองหากล้องวงจรปิดแต่น้อยมากที่บ้านจะมีกล้องวงจรปิดครับพอเดินไปเรื่อยๆพวกเขาได้ไปเห็นกับบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่พอดีพวกเขารู้สึกโชคดีมากที่เจอบ้านหลังนี้แต่ตำรวจก็ต้องผิดหวังเพราะคลิปจากกล้องวงจรปิดตัวนี้ที่นั่งดูกันถึง 2-3 ชั่วโมงกลับไม่มีใครเดินผ่านมาเลยนั่นหมายความว่าชายต้องสงสัยไม่ได้เดินผ่านมาซอยนี้แน่ๆตอนนี้ตำรวจจึงโฟกัสไปที่ถนนหลักมันจะมีสี่แยกอยู่และแน่นอนว่ากล้องวงจรปิดตามร้านหรือตามบ้านมันจะต้องมีอะไรให้พวกเขาสืบต่อได้แน่นอนจนพวกเขาได้ไปพบกับร้านขายเครื่องดื่มแห่งหนึ่งพวกเขาเดินเข้าไปในร้านเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดตำรวจเชื่อว่าถ้าเห็นหน้าของผู้ต้องสงสัยชัดกว่านี้เรื่องมันก็น่าจะจบพอเปิดดูแล้วพวกเขายังไม่เห็นใครที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเลยแต่ดูไปดูมามีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาแบบนี้ครับกางเกงดูใหญ่ๆเสื้อสีขาวท่าทางการเดินมันสอดคล้องกับคนที่เห็นและต้องใช่เขาแน่ๆที่ถอดเสื้อออกแล้วทิ้งปืนไว้แถวๆบ้านริชาร์ดตำรวจรู้สึกตื่นเต้นและมั่นใจว่ายังไงคนที่เห็นจะต้องใช่คนเดียวกันแน่ๆตำรวจได้พยายามดูหน้าเขาชัดๆแต่เขากลับไม่หันหน้ามาทางกล้องวงจรปิดเลยตำรวจจึงได้ใช้ข้อมูลแค่นี้เช็คดูข้อมูลในระบบจากนั้นได้ปริ้นรูปภาพที่เขาเดินออกมาแล้วเอาไปให้คนในพื้นที่ดูว่ามีใครเคยเห็นชายคนนี้หรือไม่ส่วน ID ที่ยืนยันตัวตนในระบบตำรวจยังไม่พบใครเลยนะครับต่อมารูปภาพที่ตำรวจได้นำไปสอบถามผู้คนแถวนั้นปรากฏว่ามันมีอยู่4ชื่อด้วยกันซึ่งชื่อแรกที่ตำรวจได้เสิร์ชหาดูมันเหมือนกับผู้ต้องสงสัยเลยเพราะทั้งสองคนดูผอมๆเหมือนกันมากแต่พอดูทั้งหมดอีก3รายพวกเขาดันมีหน้าตาที่คล้ายกันหมดเลยแถมทั้ง4คนนี้เคยมีคดีติดตัวมาแล้วทั้งนั้นแต่อย่างน้อยพวกเขาก็รู้แล้วว่าผู้ต้องสงสัยอาจจะอยู่ใน4คนนี้ก็เป็นได้ตำรวจต้องทำงานหนักกว่าเดิมแล้วครับเพื่อนำคนผิดมารับโทษตำรวจได้ย้อนกลับไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดที่มีชายใส่เสื้อสีขาวเดินผ่านกล้องไปตำรวจไม่รู้ว่าเขาจะเดินต่อไปทางไหนกันแน่แต่พอถึงสุดทางของกล้องเขาได้เดินเลี้ยวเข้าไปตำรวจตอนนั้นได้เดินออกไปเดินดูตามซอกซอยเผื่อว่าจะมีกล้องวงจรปิดแต่ไม่มีครับตำรวจเดินไปเรื่อยๆจนผ่านมา 3-4 ซอยแล้วก็ยังไม่เห็นว่ามีบ้านไหนติดกล้องวงจรปิดเลยจากนั้นตำรวจเดินต่อไปและข้ามไปอีกฝั่งพวกเขาได้เห็นกับสิ่งที่ต้องการแล้วครับมันจะมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ตรงถนนเลยตำรวจหวังว่าแค่พวกเขาได้เห็นว่ามีผู้ชายต้องสงสัยนั้นเดินเข้ามาแค่นั้นก็พอและพอดูไปเรื่อยๆพวกเขายังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนนะครับ ต่อมามุมซ้ายบนของเราจะเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวใส่กางเกงที่คุ้นตาคือเป็นลักษณะเดียวกันกับคนที่พวกเขาเคยเห็นกันไปก่อนหน้านี้เลยและค่อยๆเดินอย่างชิวๆเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ตำรวจรู้แล้วว่าบ้านของเขาอยู่ไหนจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ดังกล่าวตำรวจได้นำรูปภาพจากกล้องวงจรปิดให้ผู้คนในชั้นแรกดูแต่ไม่มีใครรู้จักเขาเลยตำรวจได้เดินขึ้นไปดูชั้น2และเคาะประตูตามห้องปกติแต่ยังคงไม่มีอะไรคืบหน้าไม่มีใครรู้จักชายคนนี้เลยตำรวจคิดว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งเคยเห็นและตอนนี้เหลือแค่เพียงชั้นสุดท้ายแล้วพวกเขาหวังแค่ว่าจะมีคนช่วยให้ข้อมูลได้พอเคาะประตูไปตำรวจได้ยินเสียงคนเดินและเสียงสุนัขเห่าดังมากตำรวจสะดุ้งเล็กน้อยครับเพราะเหมือนกับว่าสุนัขตัวนี้กำลังจะกระโดดเข้าใส่แต่เจ้าของห้องดึงเชือกเอาไว้ได้เลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นตำรวจได้สอบถามไปตามปกติชายคนนี้เปิดเผยว่าเขามีชื่อว่าแม็กนัมเขาบอกไม่รู้จักชายคนที่ตำรวจถามหาเลยตำรวจรู้สึกแปลกใจครับเพราะพวกเขาเห็นชายต้องสงสัยเดินเข้าไปในนั้นจริงๆพวกเขาตัดสินใจกลับไปดูใหม่อีกครั้งเพื่อให้แน่ใจแต่ไม่ถึง3นาทีชายคนนี้ได้เดินออกมาอีกครั้งพร้อมกับสุนัขตัวหนึ่งตำรวจรู้แล้วว่าแม็กนัมจะต้องใช่คนที่พวกเขากำลังตามหาอยู่แน่ๆตำรวจเห็นเขาเดินไปอีกฝั่งพวกเขาที่มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วและได้เปิดดูตามเวลาเกือบๆ 11 โมงเช้าอีกครั้งเราจะเห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินข้ามถนนแบบนี้ครับยิ่งเห็นแบบนี้แล้วยิ่งชัดเจนเพิ่มไปอีกว่าแม็กนัมไม่น่ารอดแล้วแน่ๆแต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือกางเกงของเขาเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามตำรวจต้องเรียกเขามาสอบปากคำเพิ่มเติมตำรวจได้เปิดเผยคลิปจากกล้องวงจรปิดตอนที่เขาเดินออกมาจากบ้านให้เขาดูแต่แม็กนัมพอได้ดูเขาเสียงดังขึ้นมาทันทีเขาบอกว่าใครเอาสุนัขของเขาออกไปเดินเขาโวยวายเสียงดังบ่นอีกว่าสุนัขตัวนี้แพงมากเลยนะเป็นต้นตำรวจได้ให้เขาเล่าความจริงออกมาเถอะเรื่องจะได้จบๆแต่แม็กนัมยืนยันว่าคนที่ตำรวจเห็นไม่ใช่เขาแน่นอนคนที่มีกุญแจบ้านของเขาได้จะต้องเป็นพี่ชายของเขาแน่ๆจากนั้นเขาได้โทรหาพี่ชายของเขาเพื่อสอบถามเรื่องพาสุนัขออกไปเดินแล้วพี่ชายของเขาบอกว่านั่นคือลูกชายเองและพี่ชายถามกลับไปว่าทำไมมีอะไรหรือเปล่าจากนั้นแม็กนามได้วางสายไปเขาบอกว่าหลานชายของเขามีชื่อว่าเจเดียเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งไม่ได้ดูมีพิษมีภัยอะไรกับใครแม็กนามตอนนี้ถูกตัดชื่อออกไปแล้วนะครับเพราะเขาดันไปมีลักษณะคล้ายๆกับหลานและพี่ชายของเขาอีกจึงทำให้ถูกเป็นผู้ต้องสงสัยในตอนแรกได้ไม่นานตำรวจได้ออกหมายจับเจเดียในข้อหาฆาตกรรมครับพวกเขาได้เดินทางไปที่บ้านเจเดียเพื่อจับกุมตามประวัติของเจเดียเคยติดคุกมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับในคดีครอบครองและพกปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่เพียงแค่นั้นเขายังเคยใช้ปืนนี้ยิงคู่อริไปอีกด้วยประวัติของเจเดียดูไม่ดีเอามากๆนั่นจึงทำให้ตำรวจไม่อาจไว้วางใจให้เขาอยู่กับคนทั่วไปไม่ได้แล้วและต้องรีบหาเขาให้เจอว่าเขาอยู่ที่ไหนพอรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนตำรวจหลายๆคนได้เดินทางไปที่ที่เขาอาศัยอยู่ทันทีหลังจากที่ไปถึงแล้วพวกเขาได้แยกย้ายกันไปล้อมบ้านจากนั้นเคาะประตูบ้านเจเดียที่เปิดมาแล้วเห็นตำรวจเขาได้ผลักตำรวจนายหนึ่งล้มลงไป และพยายามที่จะหนีเอาตัวรอด แต่สุดท้ายไม่สำเร็จครับ เพราะเขาถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ และนำตัวไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ ตำรวจถามเขาหลายๆคำถาม แต่เขาไม่ยอมพูดอะไรออกมาเลย ไม่สารภาพอะไรออกมาด้วย ตำรวจจึงไม่รู้เหตุผลหรือแรงจูงใจในครั้งนี้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ พวกเขาเป็นญาติกันเองแท้ๆ แต่ถ้าเอาตามรายงานของครอบครัว คือเจเดียกับเฮกเตอร์ มีปัญหาบางอย่างกันจนไม่สามารถจบกันด้วยดีได้ ตำรวจคาดว่านี่น่าจะเป็นแรงจูงใจทั้งหมด จนสุดท้ายต้องมีคนที่ไม่ควรเสียชีวิตไปอย่างไม่ทันตั้งตัว ต่อมาศาลได้ตัดสินให้เจเดียมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม และจะต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุกตลอดทั้งชีวิตเลยครับ เขาจะไม่ได้ออกมาเห็นผู้คนเดินไปมาเหมือนที่เคยอีกต่อไป มันจะไม่มีวันที่เขาได้ออกมาอีก ทางครอบครัวต่างรู้สึกโล่งใจ ที่ตำรวจจับคนร้ายได้ มันทำให้พวกเขาไม่กังวลอีกต่อไป ทุกคนจะได้กินอิ่ม นอนหลับ รวมไปถึงริชาร์ดด้วย ที่เขาจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกต่อไป ทุกๆวันที่ผ่านมา ไม่มีใครไม่คิดถึงริชาร์ด เพราะเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว และเป็นคนดี ทุกคนจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่อริชาร์ด ไม่ผูกโกรธต่อเขา เราก็จะไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขา เมื่อเราไม่มีความคิดแก้แค้น ก็สิ้นสุดลง สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ